ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ทำคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ รอบบ่ายรอบค่ำมาเนี่ยค่ะเป็นรอบโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ค่ะคุณแม่โปรค่ะผ้าวันนี้ผ้าขายไอ้คนทักค่ะ ค่ะเป็นเงียบๆค่ะผ้ามือสองไม่เคยเงียบนะคะ ค่ะวันนี้เป็นเงียบๆค่ะผ้ามีแต่สวยๆค่ะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะหกร้อยบาทนะคะแปดร้อยไม่ขายขายหกร้อยนะคะ ค่ะคุณแม่ขาดทุนนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะโปรโมชั่นพิเศษนะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะคุณแม่ขายของต้องคุณแม่ต้องขายออกไปให้หมดเลยนะคะคุณแม่ไม่เคยเอาไว้นะคะ ค่ะรอบหน้ามีใหม่ค่ะค่ะเราก็ ดูกันใหม่ไปเรื่อยค่ะรอบนี้ก็คือวันนี้ก็คือให้มันหมดไปเป็นรอบๆนะคะ ค่ะลายค่ะลายหอฉัตรนะคะสวยนะคะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะผ้าเกรดดีมากค่ะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะราคาหกร้อยบาทค่ะรอบโปรโมชั่นนะคะ แปดร้อยไม่ขายขายหกร้อยบาทค่ะเพราะว่า มันเป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะคุณแม่ต้องโปรออกค่ะโปรออกให้มันหมดไปเลยนะคะเป็นรอบเป็นรอบนะคะ ค่ะโปรโมชั่นพิเศษค่ะมือสองค่ะไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ แม่บอลรักผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะผ้าไม่มีตำหนินะคะ ค่ะไม่มีรอยขูดเขียนนะคะราคาหกร้อยบาทค่ะโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทนะคะสวยค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะราคาโปรโมชั่นพิเศษค่ะหกร้อยบาทค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะโปรโมชั่นค่ะ ค่ะงานโปรพิเศษนะคะ ค่ะนี่ก็ลายเก่าลายโบราณค่ะสวยค่ะไม่มีตำหนิค่ะเป็นผ้าคัดเกรดนะคะเกรดแปดร้อยบาทมาขายโปรโมชั่นหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นโยนขาดทุนไปเลยค่ะคุณแม่ขาดทุนไม่ว่าค่ะเที่ยวหน้าเราก็หามาใหม่ค่ะ รอบโปรโมชั่นพิเศษค่ะงานเก่าเก็บโบราณนะคะค่ะเป็นงานไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะรอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะเที่ยวนั้นก็แปดร้อยบาทค่ะเอห้าร้อยบาทก็ผ่านไปแล้วค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะโปรโมชั่นค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะหมดแล้วหมดเลยค่ะ ค่ะเป็นงานผ้าเกรดดีทั้งนั้นเลยค่ะหกร้อยบาทค่ะเป็นผ้าเกรดดีนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะรอบโปรโมชั่นรอบพิเศษค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นรอบโปรโมชั่นค่ะรอบพิเศษนะคะหกร้อยบาทค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สามตะกอทอมือค่ะผ้าผืนใหญ่ด้วยค่ะมีน้ำหนักด้วยค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ โปรโมชั่นรอบพิเศษนะคะรอบนี้รอบเดียวค่ะ หมดเลยแล้วหมดเลยค่ะเป็นผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะรอบโปรโมชั่นพิเศษค่ะเป็นผ้าสามตะกอผืนใหญ่ผืนกว้างเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะไม่มีตำหนิเป็นผ้าคัดเกรดรองค่ะคัดเกรดแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะเรามาโปรโมชั่นออกไปค่ะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะหมดแล้วหมดเลยค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องค่ะ